สวัสดีครับ กลับมาพบกับ BIG Camera Exclusive Service อีกครั้งกับผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับ ซึ่งวันนี้ผมกลับมาอยู่ที่ Big Camera Central มหาชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งที่นี่นะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองอาหารทะเลนะครับ วันนี้เรากำลังจะจัด set light นะครับไปให้ลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูป เราก็เลยเลือกชุดไฟนะครับเอาไปเพิ่มเติมในการที่จะไลฟ์ก็จะมีตัวกล้องนะครับ Panasonic Lumix G100 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น mirrorless ที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้หรืออนาคตลูกค้าอยากจะเอาไปถ่าย product ถ่าย pack shot pure ๆก็สามารถเพิ่มเลนส์ได้นะครับแล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับเป็นรายการที่พิธีกรพูด2คนผมก็เลยเลือกเป็น Saramonic B-Link 500 Pro Set B2 ตัวนี้นะครับซึ่งจะทำให้เราใช้เป็นไมค์ไร้สายที่พูดได้2คนได้นะครับแล้วก็ตัว DC Cooper อันนี้ขาดไม่ได้ถ้าจะไลฟ์ยาวๆนะครับช่วยทำให้เราไลฟ์ได้ยาวนานขึ้นนะครับแล้วก็ตัว APS Advanced Photo System นะครับตัว Capture Card ที่มาพร้อมสาย HDMI หรือจะไปแปลงใช้งานไลฟ์กับมือถือตัวนี้ก็ทำได้นะครับแล้วก็ Photo Pro นะครับตัวนี้เป็นขาตั้งที่เป็นหัว pan นะครับสำหรับการ panning ในงานวิดีโอแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ Night Photo Beauty Set ตัวนี้เป็นไฟที่ค่อนข้างจะใช้งานได้หลากหลายจะถ่ายไลฟ์ beauty แต่งหน้าจะไปถ่ายไลฟ์รีวิวสินค้าก็สามารถทำได้หมดนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะไปลอง setting ไฟให้ดูด้วยถ้าใครอยากรู้ว่าถ่ายอาหารต้องจัดไฟยังไงตามผมมาดูกันก็ Exclusive Service ของเรานะครับ Exclusive จริงๆเพราะว่านี่ขนาด Area Manager นะครับมาช่วยแบกของมาช่วยขนของให้เราก็เราดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับด้วยความใส่ใจจริงใจทุกระดับนะครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะเอาของไปส่งตามมาดูกันเลยดีกว่านะครับก็ตอนนี้เรามาถึงบริษัท PC Tuna จำกัดแล้วนะครับเดี๋ยวเอาของขึ้นไป set light ให้เขากันก็เมื่อกี้นี้เราลองปกติลูกค้าจะไลฟ์มุมนี้นะครับซึ่งเรามองว่าอาจจะติดเสาติดอะไรแล้วไม่ค่อยสะดวกก็เลยลองเปลี่ยนมาให้ใช้มุมนี้ดูเดี๋ยวเราจะลองจัดองค์ประกอบดูว่าถ้าเราเปลี่ยนมาไลฟ์มุมนี้แล้วควรจะต้องวางกล้องตรงไหนจัดไฟยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
ต่อไปจะให้ยืนไลฟ์ ยืนไลฟ์ยืนผ่านยืนถูก
<laughs> หรือถ้าแบบพังๆเลยนะ
อาจจะต้องเอาอะไรมารองข้างล่างหรือใช่ไหม
ใช้ได้
ได้ไหม มันกลางขาไม่ได้ นี่เป็นไง เออ ขายาว สามารถ adjust ได้ ดีค่ะ
ผมไม่เก่งคณิตนะครับพี่อ่านไม่เป็น
<laughs> เนี่ยประมาณนี้ก็ได้ถ้าเราใช้แค่นี้ เรารู้สึกว่ามัน ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าอันนี้มันไม่ล้ม อยู่แล้ว แต่อาจจะหาอะไรมาค้ำ
กัน
หน้าหลังนิดนึง
ค่ะ
แค่นี้เองนี่ก็ต้องมีแค่นี้ เราจะไปต่อเข้าจอคอมกันดีกว่าจะได้ดูง่ายๆ
ได้ค่ะโอเค
เดี๋ยวผมสอนตั้งค่ากล้องก่อนนะ มาฝั่งนี้ก็ได้ครับ
กำลังจะถามเลยว่าเมื่อกี้พี่เซ็ตอะไร
ก็คือตัวกล้อง มันจะละเอียดขึ้นถ้าเราเซตไฟสตูเนี่ยแนะนำว่าปาที่ตรงเควินตัวนี้ แล้วกด ขึ้นด้านบน เพื่อตั้งให้มันโทนที่ถูกต้องที่สุด white balance มันคือสมดุลแสงสีขาว ถ้าเราถ่ายอะไรที่มันเป็นสีขาวมันควรสะท้อนแสงออกมาเป็นสีขาวถูกไหม แต่ถ้าไฟมันเป็นสีส้ม ไปโดนสีขาวมันสะท้อนออกมามันจะเป็นสีส้ม หน้าที่ของการที่เรามาแก้ white balance ก็คือแก้ให้มันกลับมาเป็นสีขาวปกติ กล้องมันไม่ได้เหลืองแต่บางทีไฟมันเหลืองใช่ไหม มันก็เลยสะท้อนออกมางั้นเราก็มีหน้าที่แค่มาแก้ตรงนี้ ก็คือ white balance ตัว WB ตัวนี้ แค่นี้แล้วก็ชดเชยแสงก็แก้ได้เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะแต่ทีนี้ในโหมด P เนี่ยมันมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ เราสามารถไปตั้งค่าในปุ่ม Q เมนูตรงนี้
อืมถังขยะ
ใช่ <laughs> ใช่มันคือปุ่มรูปภาพด้วยก็คือเนี่ย ขึ้นมาทั้งแผงเลย จะตั้งค่าอะไรทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้หมดถ้า auto มันแก้ไม่ได้ไม่กี่อย่าง ทีนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือตัวนี้ไอ้ตัว standard ตัวเนี้ย ถ้าลูกค้าดู ปึ๊บเรากดลงมา ขึ้นข้างบนมันจะเป็นเมนูหลัก กดลงมาด้านล่างจะเป็นเมนูย่อย เรากดลงมาปั๊บเราสามารถเลื่อนโทนได้สีสด สีธรรมชาติโน่นนี่นั่น พวกนี้สามารถ setting ได้ก็เลยเลื่อนตรงนี้ได้เลย หรือถ้าอยากให้เห็นภาพชัดๆนะครับเข้าไปที่เมนู แล้วก็ไปที่รูปกล้องก็ได้แล้วก็ไปที่สไตล์ภาพ เห็นไหมมันสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ก็คือสมมุติ ผมเลื่อนลงมาผมสามารถปรับ contrast อันนี้เดี๋ยวขอปรับแสงให้เห็นชัดๆก่อนผมย้อนแสง มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความเปียกต่าง ก็คือส่วนมืดกับส่วนสว่าง ถ้าเราไปตั้งเยอะมากไปมันจะเป็นแสงแข็ง เห็นนะเงามันจะจัดมาก ถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าถ้าเราไปตั้งแบบนี้เมื่อไหร่ปั๊บ แล้วเรามาถ่ายคนที่เนี่ยผิวเข้มๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะดูโดดมากแต่ถ้าเราลดลงมันก็จะเหมือนแบบแสงมันจะนุ่มลงอ่ะ นะมันก็จะมีเปิดเงาขึ้นมา ตัวนี้ก็สามารถไปตั้งค่า ได้นะจะเห็นว่าส่วนมืดคือมันจมหายไปเลย แต่ถ้าเราลดลงเราจะเห็นตัวกล้องชัดขึ้น ที่เวลาถ่ายสินค้าเนี่ย อาจจะต้องปรับตรงนี้นิดนึง เพื่อให้ balance กัน ก็เซตตามที่เราชอบแล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของความคมชัด แต่อันนี้ต้องเลือกแล้วนะว่าจะให้สินค้าคมชัดหรือหน้าเรา คมชัดเพราะถ้าหน้าคมชัดบางคนก็ไม่ชอบถูกไหม ก็อาจจะปรับตรงนี้เพิ่มเติมได้ แล้วก็ noise reduction อันนี้จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ก็อันนี้ความเข้มของสี ถ่าย product ส่วนมากก็จะใช้ตรงนี้กันเป็นส่วนใหญ่ มันก็จะมีอันนี้เพิ่มเข้ามาที่เราจะต่อเข้าคอม
ค่ะ
จะมีพอร์ตชาร์จ USB กับพอร์ต HDMI เสียบเข้า HDMI ส่วนตัวนี้ก็ไปเสียบเข้า Mac แล้วเดี๋ยวเราลองตั้งกล้องดู ถอดเปลี่ยนได้นะครับเรียกว่าโอเว่น ดึงแล้วก็หมุน ถอดเปลี่ยนได้อยู่ ทีนี้ต้องเปลี่ยนไปใส่อนุ ส่วนตัวนี้ จะเอาไว้ขันเวลาปรับก้มเงย
อ๋อ
เสร็จแล้วก็หมุนให้แน่น นี้แล้วก็เสียบเข้าไป คลายให้มันหลวม หลวมที่สุดก่อนนะ เอาแบบให้ออกนอกที่สุดเลยนะ แล้วก็เสียบเข้าไปให้หมุนได้ก่อน
ให้
แล้วค่อยล็อก
ขันเข้ามาขันไม่ได้
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันแตก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีใช้ของเราเนี่ยเวลาเราเซต เราจะเอาขึ้นนี่ที่หลัง
ติดที่หลัง
เขาเรียกว่า lantern
นั่น
ตัวนี้เท่าไหร่นะเจ
ไฟเหรอเซ็ตไฟ12,000
อันนี้ให้เราแบบ
ใช่ไหมคะ 12,000
แพงนี่แพงที่กล้องกับเสียงเหรอ
warm มันก่อนนะ warm มันก่อน
วอร์มอยู่
บางทีมันกดไม่ลงหรอกเราก็อาจจะต้อง
อ๋อจริงๆมันต้องเป็นกลมๆเราก็เลยต้อง
ใช่
มาตรงๆอย่างนี้
มาดัดมัน
เหมือนโฟมที่เป็นกันเหรอ
ใช่ใช่ ระหว่างที่เรากดเนี่ย
ยี่เป็น
มันจะมีอันบางอันที่เด่นดีดเข้าข้างในเราก็พยายามเอามันออก
อ่ะให้มันเป็นสูงอ่ะพี่มีอันหนึ่งเข้าไป
มันจะหักไหมพี่ถ้าจัดผิดเนี่ย
โอ้
นี่ professional
โอ้ย
กดลงแล้วก็ล็อก
อุ้ยปังอ่ะ
เลิศเราไว้ตรงไหนอ่ะ
แต่ว่าความยากของมันเนี่ย
ให้อยู่ตรงนี้ให้มันอยู่กับเครื่อง
มันคือ
เอาออก
อุ้ยอุ้ยดี
อุ้ย
ต้องใส่ไอ้นี่ก่อน
อ๋อ
ไม่แต่ถ้าเมื่อกี้เราทำแบบนี้ได้แล้วเนี่ยครั้งต่อไปมันจะง่ายแล้ว
ง่ายเพราะมันตัดออกแล้ว
แน่
เห็นนะ
ใช่ไหม
โอเค
เพราะมันดัดออกแล้วมันไม่บีบเข้าแล้ว
โอเค
กลัวมันดีดขา
ปึ๊บ
แต่ว่าพี่รับจ็อบแบบมาทักตั้งอะไรอย่างงี้บ้างหนูก็ได้
เซ็ตรับเซ็ต
พี่เขียนเราก็ไม่ใส่
เนี่ยแล้วก็ล็อกของมันแบบนี้
เลิศ เขียนมีอยากเขียน
นะครับ ปึ๊บ
คนจริงก็ชอบกิน
ไม่เราก็ช่างเซ็ต
โอเค
เออ
เราก็จะเห็นข้างใน
ค่ะ
ใช่ปะแล้วเราก็กด ลง
เนี่ย
ซึ่งถ้ามันบิดก็จะต้องดึงออกนิดนึง
จะหักอ่ะกระแตมือลง เนี่ย
ปึ๊บ
ยาก
เอาไว้อย่างนี้แหละ ไว้อย่างนี้แหละเออ
นอกจากก็จะตามล็อกไอ้นั่นด้วย นี่ล็อกอะไรเนี่ย
โอเค
อืม ทีนี้ก็เหลือ
ส่วนวิธีใส่
อ๋อแล้วก็ใส่ลงไป
เราต้องมีอะไรให้ล็อกปะอ๋อโอเค
เห็นนะ ล็อกตรงนี้นะครับ
ค่ะล็อก ไหน กำลังล็อก
หญิงห้องไว้ลูก
เงิน
บิด
ห้องรับ
บิดไปทางไหน
ให้ดังกิ๊กนะ
ไอ้หนังกริ๊ก
โอเค
ถ้าถอดก็บิดออก
แล้วกดก็กดใช่ไหมแล้วก็หมุนกลับโอเค
ใช่แต่เวลาใส่ก็ไม่ต้องกดก็ได้
มันจะมีล็อกอยู่ใช่ไหม
นี่
เลิศ
นี่นะเสร็จไปแค่อันเดียวไอ้หญิงไปเดี๋ยวให้น้องลองทำค่ะ
ก็จริงไหมล่ะ
จริงดิลองดูเอาหญิง
โอ้โหลำบากเลย
หญิงก็ใช้แล้วแหละ
เราต้องเขียนเอาทางไหนอ่ะ
ลงนิดเดียวพอโอเคครับ ทีนี้เรามาดูในจอ OBS กันเถอะ เนี่ยเห็นไหมถ้าต่อให้เราผิวแบบ คล้ำอย่างเงี้ยถ้าเจอไฟมันก็ช่วยได้เยอะ
ดูดีขึ้นไหม
ถ้าไม่พอก็เพิ่มไฟอีก หรือไม่ก็เพิ่ม exposure ที่กล้องเพิ่มบวกลบที่กล้อง
ถ้าอยากให้ได้องศาสูงแล้วกดลงมาเนื่องจากว่าอยากให้เห็น
ของ
เหมือนของอาหารด้วย
งั้นเดี๋ยวเราเอาขาตั้งขึ้นโต๊ะเลย
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเราไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วแต่เราต้องมีคนมาถือ อย่างนี้เหรอ
คืออะไร
ถือแบบให้มันส่องหรือว่าเขาซูม ให้มัน
ก็เนี่ยนั่งตรงนี้ก็ซูมได้
ซูมได้ใช่ปะอ๋อมันนอกจังเลยถือไป
ยกขากล้องไป
ยกขาไปใกล้
อ๋อเวลาเราทำอาหารแล้วก็
ๆซูมได้
ก็หมุนกล้องด้านหน้าเพื่อให้มันเข้า
ได้แล้วเนี่ย
เราต้อง
ด้วยความที่มันเป็นขาแพนใช่ไหม
ขาแพนไปรอบๆก็ตาม
ก็งอ หรือหมุนได้
อยู่ตรงนี้อย่างเดียว แล้วถ้าเราไปปรับหน้าคอมได้ไหมคะ ว่าให้มันไม่ได้มันต้องปรับที่ตัวได้เนาะ
ไม่ได้ต้องปรับที่ตัวกล้อง ก็หมุนซูมนิดนึง
เออปังอ่ะพี่
อ๋อเรนเลย
โอเค ก็หลังจากที่เรา setting เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดไฟให้จัด องค์ประกอบให้แนะนำเรื่องการตั้งค่ากล้อง เรื่องการตั้งค่าปรับสีปรับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกคิดว่ามันจะยุ่งยากมากๆ
ใช่
เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ทำอันนี้มาก่อน แต่ว่าโดยรวมก็โอเคมากค่ะ
ครับเพราะว่า
ผ่านไปด้วยดี
ผมสอนทางลัดให้ผมสอนทางลัด
<laughs> ใช่ เอาแบบว่าใช้งานได้จริงเลย เพราะว่าติดตั้งเสร็จปุ๊บเราไลฟ์กันเลย
ใช่ ไหนเลยนะห้ามเคลื่อนย้าย
<laughs> ใช่
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าคุณเตขายอะไร
ค่ะ ก็บริษัท PC Tuna นะคะเรามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทูน่าแล้วก็แซลมอนนะคะ
ครับ
แต่ว่าที่เป็นตัวใหม่ของเราก็คือเป็นแซลมอนในกระปุกแก้วค่ะ
อันนี้ใช่ไหม ว้า
ก็คือมี 3 รสชาตินะคะ พร้อมรับประทานเลยแกะทานได้เลย เป็นแบบว่ายกระดับปฏิวัติวงการปลากระป๋อง
อ๋อคือไม่ใช่ปลากระป๋องแล้วแต่เป็นปลากระปุกแก้ว
<laughs> ใช่ ปลากระปุกแก้วแล้วเป็นปลาไม่ใช่ทูน่าแล้วเป็นแซลมอน
เป็นแซลมอนปรุงรส
ใช่พร้อมทาน
นะครับ ไม่มีผงชูรสด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับอาหารทะเลแต่จริงๆผลิตภัณฑ์ที่เป็นทูน่าก็ยังมีอยู่
มีค่ะ
แต่ว่าก็จะมีแซลมอนเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นแซลมอนที่เอาไปกินได้เลย
ตัวนี้ใช่
เนาะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วก็คือปรุงรสมาให้เสร็จใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่เลย
โอเคสำหรับวันนี้ Big Camera Exclusive Service นะครับกับ PC Tuna นะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ไว้ด้วย
ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
<laughs> แล้วก็
<laughs> ฝากช่องทางได้ไหม
ได้เลยครับ
สามารถ add ไลน์นะคะ Facebook Lazada หรือ Line นะคะ @clifeth ได้เลยนะคะ รอตอบอยู่นะคะโปรโมชั่นให้เต็มที่
ครับผมอ๋ออันนี้ก็คือชื่อแบรนด์ C Light
ใช่
นะครับก็ ฝากผลิตภัณฑ์ C Light แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ Exclusive Service ของ
Big Camera
Big Camera ด้วยนะครับก็คือ
<laughs> ดีมากค่ะ
ใครอยากให้เราไป setting แบบนี้นะครับไม่ว่าจะที่ไหนยังไงก็ตามแต่ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Big Camera นะครับเดี๋ยวเราจะไปเนรมิตให้
แบบนี้ยิ่งใหญ่
อยากได้แสงแบบไหนอยากได้เสียงแบบไหนแล้วก็สภาพพื้นที่หน้างานเป็นยังไงให้เราไปดูให้ก่อนได้แล้วก็ให้เราจัดเซตไปให้ได้ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างส่วนวันนี้เรา Big Camera Exclusive Service กับ C Light แซลมอนปรุงรสนะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณคุณเตมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ